บิลเลี่ยนพันล้านสวัสดีค่ะ ดิฉันรองประธานฝ่ายการตลาด กัลยาสารอดภัยค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้รู้จักบริษัทบิลเลี่ยน คือท่านประธานวราวุฒิเสวีวัลลภค่ะ และยังได้รับเกียรติเป็น กรรมการบริหารของบริษัทบิลเลี่ยนค่ะ
ไม่ทราบตอน อ่า อดีตที่ผ่านมานะคะ ท่านรองทำอะไรมาก่อนคะ
อ๋อ อดีตก็เป็นแม่ค้าก็เคยทำนะคะ สาวชาวไร่ก็เคยเป็นเนาะ แล้วก็ค้าขายก็เคยทำค่ะแต่ว่าอาชีพเหล่านั้นไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้
ค่ะ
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 เนื่องด้วยเงินทองไม่พอใช้
แล้ว ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ประธานเนี่ยไปเปิดโอกาสให้มารู้จักบริษัทนะคะ ก็เลยเข้ามาชมโครงการของท่านนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมทำธุรกิจกับท่านค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าสนใจ บิลเลี่ยน ได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็คือสาเหตุที่สนใจเพราะว่าบริษัทบิลเลี่ยนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลสุขภาพได้ ซึ่งเป็นตรงที่คุณแม่เป็น อ่า ปัญหาสุขภาพของคุณแม่ก็คือเบาหวานความดันโรคกระเพาะโรคไต แล้วซึ่งตัวรองเองในช่วงนั้นที่ยังไม่เคยรู้จักบริษัทนี้ก็ทำงานโรงงานก็มีปัญหาเรื่องโรคเครียดค่ะ มีหนี้สินเยอะค่ะ ก็ร้อยละยี่ไม่มีโอกาสปลดเปลื้องหนี้สินก็เลยเข้ามาดูแล้วโครงการหรือว่าแผนการตลาดเขาสามารถว่าฟังแล้วว่ามันตอบโจทย์ได้ก็เลยสมัครใจนะร่วมทำธุรกิจกับท่านค่ะ แล้วสินค้าเอ่อก็สามารถตอบโจทย์ได้ ซึ่งคุณแม่ที่ใช้ยาโรงพยาบาลมานานนะเป็นเคมีก็เที่ยวไร้เที่ยวขื่อไปว่างั้นดีกว่านะแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะดีขึ้น พอได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วก็ตอนนี้เบาหวานความดันของท่านไม่มีแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบการทำงานในปัจจุบันของ บิลเลี่ยน เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อในการทำงานในปัจจุบันก็ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าแผนท่านเอื้อ แผนท่านดีนะคะ แผนก็ทำง่าย สินค้าก็มาตรฐานนะคะ กินแล้วต้องชม กินแล้วต้องชอบ แล้วก็มีการซื้อกินซื้อใช้กันประจำอยู่ตลอดต่อเนื่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องการแผนการตลาดก็ทำง่ายๆสบายๆ ซึ่งอดีตเป็นสาวโรงงานก็จะมี รายได้จากโรงงานนะคะ แต่ตอนนี้ทางทางบริษัทบิลเลี่ยนเนี่ยจะจัดจ่ายให้เราเนี่ยทุกวันจันทร์และวันศุกร์ ซึ่งมันสามารถทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนและพลิกชีวิตของเราจากหน้ามือไปหลังมือได้ค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าท่านรองมีเป้าหมายยังไงบ้างคะในอนาคต
อ๋อเป้าหมายก็อยากจะสำเร็จเหมือนหลายๆท่านที่ที่ทำงานแบบนี้แล้วแล้วสำเร็จนะคะ เพราะว่าเชื่อเลยนะคะว่าถ้าพูดถึงว่าการทำงานเรื่องเครือข่ายหรือขายตรงนะคะ มันสามารถเกษียณตัวเองทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะปลดเปลื้องหนี้สินได้ละอย่างหนึ่ง แล้วก็สำเร็จภายภาคหน้า ซึ่งการขยายงานของบริษัทแล้วเนี่ยมันไม่ยาก ก็อยากจะประสบความสำเร็จ ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็มีเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ทางประธานเนี่ยก็ไว้วางใจนะคะ ให้รับตำแหน่งรองประธานฝ่ายการตลาด ก็ดูแลในโซนภาคตะวันออกทั้งหมดอะค่ะนะคะ เป้าหมายก็สำเร็จ กับบริษัทบิลเลี่ยนแน่นอน ก็อยากมีรายได้เดือนหลักแสน หลายๆแสนแบบนี้ค่ะนะเลขเจ็ดหลักว่าง่ายๆเนาะแบบนี้แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ รบกวนท่านรองฝากข้อคิดอะไรให้กับผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ อยากจะฝากสิ่งดีๆไว้สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้นะคะเปิดมาเจอโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจติดตามชมมาก็แล้วแต่เนาะ เราก็อยากจะฝากสิ่งดีๆว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะที่ทำงานมาหลากหลายนะคะแต่ยังไม่ตอบโจทย์ตัวเองได้ยังไม่อยากยังไม่มีสิ่งที่เราอยากได้นะคะวันนี้ลองมองและติดตามบริษัทบิลเลียนดูนะคะว่าสามารถให้อะไรกับคุณได้บ้างนะคะ ซึ่งรองกัญญาสาเนี่ยนะคะก็จะเอาคลิปดีๆเนี่ยนะคะมาออกให้เห็นบ่อยๆแล้วก็ได้ติดตาม ขอฝากไว้นะคะว่ารายได้นะคะเข้าหลายทางดีกว่าทางเดียวค่ะยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะอาจจะแย่จะว่าไม่ดีก็ไม่เชิงนะเศรษฐกิจอาจจะแย่ลงเนาะแต่เราเนี่ยจะไม่ทำตัวแย่ตามเศรษฐกิจนะเพราะทุกอย่างมันมีอะไรที่พลิกจากหน้ามือไปหลังมือได้ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ค่ะนะคะ ค่ะบิลเลียนพันล้านสวัสดีค่ะ